สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆครอบครัวตี๋ล่าผีทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ตี๋ล่าผีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผม ให้กำลังใจผมหน่อยนะก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาขอโชคขอลาภที่ วัดกะชายนะครับผมวัดกะชายนะครับผม เป็น ติดอันดับความเฮี้ยนอันดับประเทศเลยนะครับผมติด1 ใน 10ของประเทศเลยนะความเฮี้ยนนะครับ ก็ประวัติที่นี่ผมไม่เล่าอะไรเยอะนะว่า เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ก็ พี่ๆคงจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่เล่าอะไรมากมายนะ เพราะวันนี้ผมไม่ได้มาล่าผีที่นี่นะครับ วันนี้ผมมา ขอโชคขอลาภสถานที่แห่งนี้นะ ผมได้ข่าวมาว่าที่นี่เขาให้โชคให้ลาภ ถูกกันไปเยอะเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคน มาขอโชคขอลาภนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจ รอบนอกก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะเพราะผมก็ยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดู รอบๆกันดีกว่าทุกคน น้องหมาเยอะมากครับทุกคน น้องหมาเยอะมาก ที่นี่ เคยมีเหตุการณ์คนมาผูกคอตุย นะครับ กันหลายคนเลยนะที่ฟังประวัติมานะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นไหนเด้อ อุ้ย เสียงอะไรไม่รู้ป่ะเราไม่ได้มาล่าท้าผีนะวันนี้ เรามาขอโชคขอลาภนะ อันนี้ก็เป็น เหมือนเป็น ประวัติที่นี่นะทุกคน ก็ อ่านกันเองนะครับว่า เขาเขียนว่ายังไงนะครับก็ นี่นะ กำแพงที่เขาสร้างนะครับผม ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เป็น กำแพง นะที่เขาสร้างมา เฮ้ยตรงนั้นมีคำบอกด้วยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนู้น เอ้าทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นป้ายนะ แต่เดินมาไม่มีครับ งงเลย แต่ ผมเห็น ต้นตะเคียนอยู่ฝั่งนู้นว่ะทุกคน ไปทุกคนไปดูกัน ผมเห็นต้นตะเคียน นะครับตรงนี้ นะ นี่นะครับ ทุกคน ต้นตะเคียน แล้วก็มีรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นไหนนะที่เขาผูกคอกัน นะครับผมนี่ ขนลุกมากเลยว่ะ แต่เราไม่ได้มาล่าท้าผีนะ วันนี้เราจะมาขอเลขนะ ไป เดินดู ตรงนี้ก่อนนะ ต้นไม้ต้นนี้แปลก นะครับ ต้นนี้แปลก อันนี้ งดการ วางเครื่อง สักการะโบราณสถาน อ๋อ แต่ผมไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้เขามีอะไรนะ ขนลุกว่ะ โอ้ยมีโกรธด้วยทุกคน เวรกรรมแล้ว เราไม่ได้มาล่าท้าผีนะวันนี้ ทุกคน ไป เราไปเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ว่ามัน จะมีอะไร พิเศษหรือไม่ นะ นี่เป็นเจดีย์นะครับผม โคตรน่ากลัวเลย โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปจุดที่เขา ขอเลขขอโชคกันนะทุกคนนะ โอเคยังพร้อมหรือยังครับทุกคน พร้อมแล้วอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับผม เจดีย์ประธานนะครับผม โอเค อ่านเอานะทุกคนนะ ผมไม่อ่านให้ฟังแล้วทุกคนอ่านเองนะ โอเค ทุกคน เรามาตรงนี้กันแล้วนะ นี่เป็นจุดที่เขามาขอโชคขอลาภกันนะครับ ทุกคนนะ เป็นจุดที่เขามาขอโชคขอลาภกันนะ เดี๋ยวผม จะตั้งจิตอธิษฐานนะ ผมจะไม่จุดธูปนะครับผม การขอเลขขอโชคนี้มันอยู่ที่จิตใจแล้ว อยู่ที่ สมาธิของเรานะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะลองตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภกับสถานที่แห่งนี้นะ โอเคนะครับผม ตรงนี้ก็มีเซียมซีนะทุกคนนะ มีเซียมซีกับ ลูกปิงปองนะครับผม เป็นลูกปิงปองกับเซียมซีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลองมาเขย่าเซียมซีหรือจะจับปิงปองดี เดี๋ยวผมขอจับปิงปองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอจับปิงปองแล้วกัน อ่ะ ข้างขวาผมจะเอาเป็น เลขบน 2 ตัว นะครับ เดี๋ยว ข้างซ้ายจะเป็น เลขล่าง 2 ตัวนะครับผม โอเคไหมเซียมซีเราจะไม่เขย่านะครับเซียมซีเราจะไม่เขย่า ผมอยากสุ่มจับปิงปอง นะทุกคนนะ โอเค พร้อมแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่า หมาเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งจิตอธิษฐานนะ ขอโชคขอลาภนะทุกคนนะ อันนี้นะทุกคนนะ ขวาผมจะเอาเป็น เลขบน2ตัวนะครับผม นี่ครับ เลขที่ผมจับได้ ลูกที่1นะครับผม เลข0นะครับผมเลข0เดี๋ยวเราไปจับเลขต่อไปกันเลยนะ เป็น เลข3นะครับ อันนี้คือเลขบน2ตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปจับเลขล่างกันดีกว่า ทางซ้ายนะครับผมจะเป็นเลขล่างนะครับผมเลขล่าง2ตัวนะ นี่คือเลขล่างนะครับ เลข1นะที่ผมจับได้นะทุกคนนะ เลข1นะครับ โอเคเลขต่อไป เฮ้ยอันนี้เลข6หรือเลข9ก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะ เลขที่ผมจับได้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเป็น6หรือ9นะครับไม่รู้ว่าเป็น6หรือ9นะ โอเค โอเคนะนี่คือเลขล่างนะครับ นี่คือเลขล่าง2ตัวนะครับ โอเค ไป โอเคครับพี่ๆก็จบกันไปแล้วนะ ก็พี่ๆก็ไปตีกันเอาเองนะครับ ผมก็ไม่เป็นคนซื้อเลขเล่นหวยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ผมฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบแบบนี้อยากให้มี EP แบบนี้อีกต่อ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ค่ำคืนนี้ผมขอตัวลากลับไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับเลขที่ผมจับได้นะครับ ผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ก็ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าผมไม่เป็นคนเล่นเลขนะครับผมอันนี้ก็ทำเป็น EP แรกให้พี่ๆแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ จะได้มี EP 2 นะครับ EP 2 ในการขอโชคขอลาภขอนะครับ โอเค ขอตัวลากลับก่อน ขอบคุณทุกคนนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ โหยมึงไม่เกรงใจพระเลย โอเคทุกคน บ๊ายบาย